จะอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านคนไม้เมือง ร้านโปรดของอำเภอเวียงสาเลยอร่อยมาก
เออว่ะ มันมีแค่กลิ่นใช่ไหมครับไม่มีรส
มันจะเป็นผมจะทำเป็นคลาสสิกลาเต้ก็คือ
ลาเต้
ไม่เอา เอ้า มาทำไม
เมื่อวานบอกจะไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกัน
ไม่เห็นวิวเลยต้นไม้บัง ตอนนี้เรามาดูผาชูนะคะ ให้ดูบรรยากาศ แล้วก็ตรงนี้มีคนกางเต็นท์แล้วก็ ตรงนี้ก็มีคนกางเต็นท์ ก็จะเป็น coffee shop
แล้วมันก็ไม่แพงสี่สิบบาทห้าสิบบาท
หรอ vacation มากตอนนี้ สายธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ โอ้ยอยู่บนนู้น
สูงด้วยต้องสูง เดินไปดูหน่อยก็ได้
สวยมาก so cute. ตอนนี้ก็กลับมาผาชูเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรานั้นได้จองดอยเสมอดาวไป แต่ว่ามันเต็ม เออ งงเหมือนกัน ที่จริงคือในเว็บไซต์ที่จองอะมันเป็นแค่การจองลำดับการเข้าอุทยานอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นการจองสำหรับที่ตั้งเต็นท์ในอุทยานอะไรเงี้ย ก็เลยนกไปนะคะ ก็เลยวกกลับมาที่เดิมนะคะ ก็คือผาชูเป็นของอุทยานศรีน่านนะคะ เราก็กำลังจะกางเต็นท์กันนะคะ ก็ข้างหลังนะคะ ก็คือผาชูนะคะ นี่ เออ รอจนแบบเดินมา อืม ได้แล้ว แล้วก็เรากำลังจะรอไข่กระทะนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม <laughs> โอ้โห เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ คนกำลังทยอยเก็บของกลับนะคะ
สักครู่นะคะพี่ พี่ไข่กระทะค่ะ
เอาไข่กระทะสองที่
อ่าสักครู่ค่ะ
นี่นะคะ คุณแฟนก็สั่งโกโก้ให้ แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ หน้ากล้วยมันเผือก แล้วก็ไข่กระทะของเราค่ะ กิน <laughs> กิน
อยู่ดีไม่ว่าดีอื้อหือมุดเข้าไป เออมันตั้งค่าไง ตั้งค่าอะไรครับ หน้าปก
ทุกคนดูแดดสิ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงนะคะ ก็มีเรื่องแย่ก็คือสิวหัวช้างของเราตรงเนี้ย
มันอักเสบอักเสบจนปากเราเบี้ยวอ่ะอืมมันเจ็บมากเจ็บแบบเป็นวงใหญ่ๆเลยอะทำให้คางคางบวมคางฟากเนี้ยบวม มันก็เลยดูแบบใหญ่ๆมา แบบยาวๆมาข้างนี้เพราะว่ามันบวมเด้งออกมา เออแล้วเนี้ยวันเนี้ยปากเราบวมเว้ยตรงเนี้ยไม่ไม่ใช่บวมเขาเรียกว่าปากเบี้ยวเพราะว่าเกิดจากการอักเสบของมันอะเออเนี่ยอือหือ ก็คือแบบแย่มากแบบเคี้ยวอะไรคือแบบก็ปวดทุกคนโอ้โหตรงเนี้ยมันเป็นก้อนใหญ่เลยอะทุกคนอาจจะเห็นว่าหัวมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่มันแข็งมากแข็งแบบแข็งมากแบบแข็งเป็นวงใหญ่เลยอะมันปวดมากคือแบบโอ๊ยการมาเที่ยวทั้งทีทำไมฉันต้องเป็นอะไรแบบนี้ มันเป็นมาสองวันแล้วแหละ อืมจะบ้าตายแล้ววัน นี่นะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศการดูผาชูข้างหลังดีกว่า สวยดีนะคะทุกคนก็คือข้างหลังเต็นท์เราจะเป็นผาชูแล้วก็กำลังเก็บเต็นท์นี่กำลังเก็บเต็นท์
นี่ใช่ไหมสมมติบรรยากาศการตั้งเต็นท์ของเราตรงนี้ แล้วเราก็เงยไป อื้อหือผาชูอยู่ข้างหลังเราเลยนะคะ ซึ่งเห็นเป็นเส้นๆนี่ไหม เส้นๆก็คือเส้นธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ เขาเคลมมาว่าอย่างนั้นนะทุกคน นี่ทุกคนก็กำลังเก็บคงเก็บของกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นวิวด้านหน้าที่เราถ่ายให้ดูบ่อยๆ คือตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ ในอำเภอเมืองของจังหวัดน่านเนาะ แล้วก็เราก็กำลังจะ plan ว่าจะไปที่ไหนดี นี้ดีกว่า เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเที่ยวกันมาแบบค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว คือน่าน คือน่านอะเออมาเที่ยวค่อนข้างบ่อยแล้วนะคะ ก็เลยแบบ จอดรถมานั่งชิลๆคิดก่อนว่าจะไปที่ไหนกันดีที่ที่แบบน่าสนใจ แต่คือเมืองเขาสวยจริงสวยมากทุกคนดูดิ ตัดกับแบบสีเลยอะ ตอนนี้อยู่ร้านวันดานะคะ ร้านเขาก็เป็นพวกข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรเงี้ย ก็เป็นร้านดังของอำเภอเมืองเลยนะคะ จังหวัดน่าน ซึ่งแบบมาทุกครั้งก็ต้องแบบกินอะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายเมนูให้ดูนะ พวกข้าวซงข้าวซอย น้ำเงี้ยว แล้วก็มีข้าวราดแกงอะไรเงี้ย ของหวาน เราสั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีข้าวซอย
อืมร้อนๆอร่อย อร่อยมาก